กินอะไร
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 ไม่ได้กินอะไร
ฟันเป็นอะไร
ฟันเป็นอะไร
ก็พี่จ้องฟันมาอยู่เลยฟันเป็นอะไร
จ้องฟันหนูเหรอ สวยไหม
สวย
ฟันสวยไหม
สวย
สวยไหม
อืม อุ้ย
ทั้งเหลืองทั้งดำ
ใช่ไหม อะไรไหม มันคืออะไร
ควายขวน
ฮะ
ควายขวน เดี๋ยวไปโชว์
ใครส่งมาให้เนี่ย
FC ส่งมา
ส่งมาจากไหนครับ
ส่งมาจากอิตาลีดุด
ถึงเวลาก็โอ้ยคือกันเบิด เร็ว
ไหนยิ้มสิ ฟันสวยเหมือนกันนะเนี่ย
อร่อย
อร่อยไหม
อร่อย ขอบคุณยังขอบคุณคนส่งมาให้ยัง
ขอบคุณ FC ที่ส่งมาให้นะคะ
FC คนนั้นคือใครครับ
ไม่รู้จักค่ะ
<laughs>
เขาอยู่อิตาลีดุดค่ะ
อืม
ขอบคุณ FC นะคะ มีหลายอย่างมากเลยค่ะ
ไหน มาดูหน่อยส่งอะไรมาบ้าง
มีหอย หอย4แพ็ค นี่นะ เอ้ยไม่ใช่หอย3
อืมของชอบเลยอะเนี่ย
อันนี้หอยแบบเผ็ด
อืม
แล้วก็แบบไม่เผ็ด2
อืม
หรือเปล่าไม่รู้ ก็ปลาหมึก มีแต่แนวหอมๆทั้งนั้นเลยค่ะ
อืมชอบไหม
อันนี้ไข่เค็ม
ไข่อะไรทำไมสีดำ
จะไข่เค็ม ตอนแรกก็ไม่รู้หรอกว่ามันคือไข่อะไรคิดว่าไข่เยี่ยวมาแต่ว่า
คุณคุณไหม
มีคนเม้นบอกว่า คือไข่เค็มคุ้นๆค่ะ
คุณสีมันใช่ไหม
สีมันเหมือนคนข้าง
เอาล่ะ
ๆอันนี้ปลาหมึกค่ะ ก็ปลาหมึก
อืม
ก็ปลาหมึกสายค่ะ จาก FC
ชอบไหม
ขอบคุณมากนะคะ ที่ส่งมาให้ชิม
อืมยิ้มยิ้มหวานหน่อยขอบคุณครับนะขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
นี่
กลับบอกทุกวัน